ตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณนิพนธ์ บุญญามณีเป็นแกนนำของประชาธิปัตย์ในรอบนี้ ท่านนิพนธ์ครับต้องถามเลยสนามภาคใต้เนี่ยจริงๆตอนนี้คู่แข่งหลักคู่แข่งรองคนที่มาตกปลาในบ่อเราแล้วก็ตัวสอดแทรกใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเยอะเหลือเกิน
อืม
กลยุทธ์สำคัญที่เราจะปักหลักภาคใต้คุมเอาไว้เนี่ยคืออะไร
ผมว่าที่จริงการเลือกตั้งทุกครั้งเราก็แข่งกันทุกครั้งนะครับแต่ว่าในอดีตก็แข่งกับพรรคอื่นๆ
ครับ
ซึ่งพรรคเหล่านั้นทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็
ขออนุญาตครับคุณนิพนธ์ครับเนื่องจากเฟรมกล้องที่เราต้องดูแลความพร้อมเดี๋ยวเชิญเลยครับ เอาละฮะเดี๋ยวคุยกันต่อเลยครับเรื่องของกลยุทธ์ที่จะปักหลักที่ภาคใต้
ที่จริงภาคใต้เราแข่งขันกันมาตลอดทุกครั้งผมลงผู้แทนครั้งแรกปี 2535 เรียกว่าทัพหนึ่ง ตอนนั้นแข่งกับพรรคความหวังใหม่แข่งกับพรรคพลังธรรม
ครับ
ครับ
ก็ถือว่ารุนแรงนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนพรรคมาแข่งกันเรื่อยนะครับแต่ว่ายังไงทุกครั้งมีประชาธิปัตย์อยู่ในสนามการเลือกตั้งทุกครั้ง
ครับ
ครับ
พรรคอื่นก็ล้มหายตายจากไป
ห่วงไหมดูโพลหรือยังบางสำนักเนี่ยเขาทำรายจังหวัดเนี่ย คนเป็นบิ๊กตู่พรรคยังเป็นประชาธิปัตย์
เวลาเขารวมคะแนนยกมือโหวตกันในสภาเนี่ยเขาดูที่มือผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าดูประชาธิปัตย์เราก็ทำโพลนะ
อืม ครับ
ครับ
เวลาในแต่ละเขตเนี่ยแล้วเราทำไม่ใช่เราทำทั้งประเทศ 2,000 โพล
ครับ
2,000 ตัวอย่าง
โพลประชาธิปัตย์เดี๋ยวไม่เหมือนปี 62นะเดี๋ยวสวิงโหวตนะฮะ
เขตหนึ่งเนี่ยเขตหนึ่งเนี่ย เรามีประมาณ 3,000 ตัวอย่าง
ครับ
อย่างน้อย 3,000 ถึง 5,000 เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจในโพลที่เราทำ
ครับ
โพลเขตหนึ่งมีตัวอย่าง 3,000 ถึง 5,000
ใช่ครับ
เอาตรงๆโพลประชาธิปัตย์ล่าสุดได้กี่เขตได้กี่บัญชีรายชื่อครับ
เราเป็นที่มาที่เราบอกว่าเรามั่นใจว่าไม่ต่ำกว่า 40 นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำโพลในทุกพื้นที่เหมือนกัน เราถือว่าทั้ง
ทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อรวมกันไม่ต่ำกว่า 40ครับ
ไม่เฉพาะเขต 60 ที่นั่งในภาคใต้
อืม
เนี่ยมีสส60 คน
ครับ
40ตีว่าเป็นของประชาธิปัตย์
เรามั่นใจอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าในอดีตเนี่ย สสภาคใต้มี54ที่นั่งนะครับ
ครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์เคยได้ถึง52ที่นั่งในปี48สมัยที่นายบัญญัติบรรทัดฐานเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้น เรามองว่ารอบนี้ถ้าเราคิดว่า40จาก60เนี่ยประชาธิปัตย์ยังหายไปตั้ง20อะฮะ
แต่ไม่แบ่งให้พรรคอื่นเลยครับ
ก็แบ่งแล้วฮะ แบ่งให้ไป20เนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยไม่มีภูมิใจไทยตอนนั้นไม่มีเลือดไหลจากประชาธิปัตย์แล้วรอบนี้จะมั่นใจได้ยังไงครับ
อ่า ครับ
จะบอกว่าไม่มีเลือดไหลก็ไม่ได้เพราะว่าตอนปี30ต้นๆเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยแตกเป็น2ก๊กจำได้ไหม10
ครับ
มกรา
ครับ
ออกไปครึ่งพรรคอะฮะ
ครับ
เราก็ไปแข่งกับ10 มกราแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้มายกจังหวัด
อืม
ครับ
ทั้งหมดผมลงผู้แทนครั้งแรกปี 2535/1 ประชาธิปัตย์ได้ในภาคใต้ท่านชวนนำทัพลงครั้งแรกเนี่ยภาคใต้มีสส40 กว่านะครับวันนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ได้16ที่นั่งเท่านั้นนะครับ
ครับ
ผมถามคำถามนี้เพราะว่าคุณ
เหมือนกัน
บอกว่าในพื้นที่ภาคใต้ได้ 40 นะครับ แต่ว่า คุณนิพนธ์ถ้ารวมทั้งประเทศ พรรคประชาธิปัตย์สามารถกลับมาเป็นตัวหลักแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้เลยไหม
ผมยืนยันอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ประเมินไว้ 70 ถึง 80 เนี่ยนั่นคือสิ่งที่ประเมินจากความเป็นจริงมากที่สุดแล้วในขณะนี้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นภาคใต้ถ้าเอาภาคใต้ 40 กทมนี่เพิ่มแน่นอนกทมเนี่ยพูดแบบให้มั่นใจได้ว่ามากกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ครั้งที่แล้วมันไม่ได้เลย
33เขตตีเท่าไหร่พูดขนาดนี้มั่นใจมากเลยนะถ้าพูดถึงสสเขตเนี่ย
เพราะว่า คราวที่แล้วเราลงสก
ครับ
ครับ
เราประมาณการตอนที่ลงสมัครเนี่ยประมาณการกันว่า
อืม
10 ถึง 15 ที่นั่ง
ครับ
เราได้สก9ที่นั่ง
อืม
อีก7ที่นั่งเราได้ที่2ในกทมเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้มันจะแปลเปลี่ยนมาเป็นคะแนนของสสเขต
แต่เวลา ครับ เวลาเราพูดถึงสกเนี่ยวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งสกกับเขตเลือกตั้งสสมันไม่เหมือนกันนะ
ก็เราดูพื้นที่ตรงนั้นแหละครับว่า50เขตเนี่ยคะแนนมันก็อยู่ใน50เขตนั้นคุณจะแบ่งจาก50เหลือ33 พอเหลือ33มันก็อยู่ในเขตนั้นแหละครับ
ครับ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นความมั่นใจเราจึงมีว่าสสกทมรอบนี้ประชาธิปัตย์มากกว่าเดิมแน่นอน
เราเปลี่ยนคำถามดีกว่าถามสสเขตเนี่ยท่านนิพนธ์มั่นใจเหลือเกินเสียงผมสู้ไม่ได้แล้วปาร์ตี้ลิสต์
ครับ อ่า
ประชาธิปัตย์ล่ะวันนี้สมัครจับเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ของประชาธิปัตย์รอบนี้ตีไว้กี่เก้าอี้
ถ้าถามความเห็นผมนะผมคิดว่าเราตั้งเป้าในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ย5 ล้านคะแนน up เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเอา 350,000 โดยเฉลี่ยมาหารดู นี่คือตั้งเป้าคราวที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ได้คะแนนบัญชีรายชื่อเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย390,000 3,900,000 คะแนน
อืม
ครับ
เศษเกือบ4 ล้าน
อืม
อืม
รอบนี้เนี่ยประเมินดูแล้วจาก4 ปีที่ทำ หน้าที่ในกระทรวงพาณิชย์ในกระทรวงเกษตรในกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์เนี่ยและผมเนี่ยทำงานอยู่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยเรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจเรามากขึ้นจาก4
อืม
ล้านคะแนนรอบนี้เราคิดว่า5 ล้าน 2 5 ล้าน 5นี่เป็นเรื่องที่ประชาธิปัตย์ทำได้แน่นอน
อ่า
แล้วก็เอา5 ล้าน 5เนี่ยครับไปหารด้วย35 350,000นั่นคือตัวเลขคร่าวๆที่เราประมาณการเอาไว้
รวมไปรวมมานี่จะเกินร้อยฮะถ้าตามความมั่นใจของคุณนิพนธ์
ครับ
70 ถึง 80
อืม
ครับ
ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่มีที่ไปที่มาชัดเจน
ครับ
ครับ
กทมเพิ่มภาคกลางก็เพิ่ม
ครับ
ภาคเหนือกับภาคอีสานมากกว่าเดิมแน่นอนเพราะภาคเหนือเราได้1ที่นั่ง
ครับ
ภาคอีสานเราได้2ที่นั่ง
ครับ
รอบนี้เรามากกว่าเดิมแน่นอน
ครับเอาละครับ
โอ้มั่นอกมั่นใจมากขอบพระคุณมากครับท่านนิพนธ์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ